อ่าวไทยเน่ามันก็เกิดปัญหาเรื่อยมา แต่หอยแครงเนี่ยเขาเลี้ยงกันมาตั้งแต่อ่าหลาย ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วนะครับ แต่ปัญหาในอ่าวไทยที่เกิดขึ้นก็คือห้าสี่ห้าห้าแล้วแล้วก็เกิดปัญหาผมเอาเอางานวิจัยเข้ามาทำตั้งแต่ปีห้าเก้านะครับห้าเก้าหกศูนย์โดยใช้ทีมงานให้ใช้ของสกว นะครับ เป็นนักวิจัยของสกว และจากนั้นคือมามามาหาปัญหาเรื่องหอยแครงตายนะครับว่าตายจากอะไร จนในใช้เวลาทั้งหมด สิบห้า เดือนนะครับในที่สุดก็ได้งานวิจัยมามาใช้ประโยชน์ในสังในในหมู่บ้าน โดยให้ร้านอาหารรีสอร์ททำบ่อบำบัดน้ำเสียนะครับ อ่าก็ช่วยได้นะครับจนที่เป็นต้นแบบว่าบ่อบำบัดน้ำเสียของร้านอาหารรีสอร์ทเกิดขึ้นจากที่ชุมชนทุกร้านต้องมีนะครับทำให้ชุมชนได้รับประโยชน์อย่างนี้ได้เต็มที่ คือเรามาเลี้ยงในระบบปิด เอาหอยเข้ามาเลี้ยงในระบบปิด อ้าวหอยไม่โตแต่ไม่ตาย นะเพราะตอนนั้นน้ำธรรมชาติไม่ดีนะครับ เลี้ยงธรรมชาติไม่ได้ ก็เลยได้งานวิจัยเพิ่มคืออ่าของอาจารย์ไพฑูรย์นะครับวงอ่า วงกฎไผ่ ที่ม.บูรพาแกก็เอาได้ทุนมาจากวช นะครับ มาทำ อ่าเรื่องอาหารหอยนะครับ จากนั้นก็ได้รู้ นะครับ ได้รู้วิธีการเลี้ยงหอยกินอะไรนะครับ ต่อมาเนี่ยผมก็มามาคุยกันและทำงานอยู่กับสอาสภาเกษตรอยู่แล้ว ก็ได้เจอกับท่านดรวิชาญนะครับ ก็ได้พามามาถามผมว่า อยากอยากต้องการอะไรต่อ ผมต้องการเพาะพันธุ์หอย เพราะ หนึ่งเราได้หอยที่มีคุณภาพ และเป็นหอยที่พื้นเมือง เพราะตอนขนาดนี้ที่ทุกวันนี้ก็คือ อ่าพ่อค้าเนี่ยไปเอาหอยที่ไหนมาให้เราก็ไม่รู้มาเพาะมาเลี้ยงปั๊บปัญหาคือตายตลอด จนเราในที่สุดว่าเรารู้ว่าไอ้หอยเนี่ยมันปรับสภาพน้ำเราไม่ได้พอโตขึ้นตาย ก็เลยได้ได้ได้โครงการนี้เกิดขึ้นมานะครับ เนี่ยถ้าเกิดว่าได้น้ำไม่ตรงกับน้ำที่เราเราเลี้ยงก็จะมีปัญหา
โอเคค่ะนะคะขออนุญาตถามต่อไปฐานสุดท้ายนะคะขออนุญาตเปลี่ยนฐานนิดนึงนะคะทุกท่านขา
ปรับสภาพปรับสภาพน้ำไม่ได้ นะเลี้ยงมาก็ไม่โต
และเดี๋ยวหลังจากฐานสุดท้ายนี้แล้วนะคะเราจะ
นะครับ อะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอเรามาเพาะพันธุ์หอยเราเองก็จะดีขึ้น
ให้พี่ๆสื่อมวลชนค่ะนะคะได้ทำการสัมภาษณ์นะคะในส่วนของทางฟาร์มนะคะแล้วก็ผู้นะคะที่เกี่ยวข้องกับโครงการนี้นะคะ
เช่นเนี่ย อ่าผมถ้าเกิดว่าหอยในอ่าวไทยเราดี เราก็จะใช้ในหอยในอ่าวไทยเราเลี้ยง ก็จะดีขึ้น ครับแต่ถ้าเราไปเอาหอยที่อื่นมาเลี้ยงไม่ใช่อ่าวไทย
โซนตรงกลางเนาะนะคะเดี๋ยวขออนุญาตอีกสิบนาทีค่ะ
มันจะมีปัญหาเรื่องการปรับสภาพน้ำความเค็มไม่เท่ากัน นะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันคืออ่าไม่ว่าจะเป็นอ่าต้นทุนเราขาดทุนเกษตรกรขาดทุนจากพ่อแม่พันธุ์ให้จากลูกพันธุ์ที่เอามาส่งให้เรานะครับ แล้วก็ในพื้นที่ ไม่เกิด ซึ่งของโคนเนี่ยความจริงก็เป็นแหล่งกำเนิดของหอยแครงแต่ว่าเห็นมีป้ายใหญ่ๆที่ตามเสานะฮะคือนี่นี่นี่คือสิ่งถิ่นกำเนิดเลย แต่ตอนนี้ไม่มีเกิด เพราะว่าธรรมชาติเปลี่ยนไป
อืม
นะครับ ธรรมชาติเสื่อมโทรมทำให้เราขาดพันธุ์หอย ซึ่งพันธุ์หอยแท้ๆของของโคนเนี่ยดีมากแต่เขาลี้ภัยเป็น นะครับหอยลักษณะของหอยเขาก็คือตัวเขายาวเนี่ยครับ แล้วพันแบน
อืม
แล้วเขาจมดินได้ พอเวลามีน้ำจืดมาน้ำร้อนมาเขาลงลึกประมาณประมาณห้านิ้วปิดปากรูได้ปิดปิดรูได้เขาจำศีลได้นะครับ แต่พอพอหมดปัญหาเรื่องน้ำหรืออะไรเนี่ยเขาโผล่ขึ้นมาหายใจได้ แต่ถ้าเกิดว่าเกินหนึ่งอาทิตย์เขาก็อยู่ไม่ได้
อืม
ซึ่งเขาเจอมาแล้วเกินเป็นเดือน น้ำเสียแช่เป็นเดือนเลยแทบจะสูญพันธุ์รุ่นรุ่นพ่อผมเนี่ย
อืม
คลองโคนเพชรบุรีเนี่ยอ่าวเพชรบุรีคลองโคนเนี่ยเป็นแหล่งกำเนิด สุราษฎร์ก็มาซื้อของพันธุ์หอยที่นี่ไปปล่อย
อืม
ความจริงสุราษฎร์ไม่มีพันธุ์หอยนะครับอ่าวบ้านดอน จนอย่างทุกวันนี้เราก็ไม่ซื้อหอยพันธุ์เรากลับมาปล่อย เอ่อเรายังถ้าถามจริงๆแล้วอ่ะตอนนี้เรายังไม่มีสูตรสำเร็จว่าจะต้องทำแบบไหนเพราะตอนนี้ต้นทุนมันสูง
อืม
หรือว่าเชิงวิชาการเนี่ยมันเยอะอยู่ ผมคิดว่าให้ให้มันจบกระบวนการแล้วเนี่ยนัปีหน้าเออก็จะเริ่มสรุปว่าเอ้ยเราจะเลี้ยงยังไงให้มัน save ต้นทุน แล้วก็ทำยังไงให้ออก ไม่ยาก นะครับ ออกไม่ยากแล้วก็มี อ่าอย่างที่ผมเข้าใจตั้งใจก็คือว่าอ่าอาจจะแบ่ง แบ่งการเลี้ยงนะครับอ่าโรงเพาะฟักฟักไข่ออกไข่ออกไปเกษตรกรเอาไปอนุบาลต่อ นะครับ เพื่อจะเป็นเป็นตัวหอยแล้วจัดจำหน่ายเอา อ่าอันนี้อาจจะเป็นโรงเพาะฟักออกมาเพื่อ อ่าเป็นที่ฟักหอยให้ เพราะมันต้องใช้อ่าความสะอาดใช้อาหารเยอะอะไรอย่างเงี้ย อ่าพอได้พ่อแม่พันธุ์มานะครับอ่า ทำวิธีการการเพาะออกมาเป็นไข่นะครับพอจับเป็นไข่ก็เข้าโรงเพาะฟัก เข้าโรงโรงตู้คุมครัวในทำในถังนะฮะห้าร้อยลิตร
อืม
ห้าร้อยลิตรพันลิตรเนี่ยอ่าเอาไปเอาไปเลี้ยงอยู่ในนั้น แล้วก็มีการถ่ายน้ำทุกๆสองวันอย่างเงี้ยฮะถ่ายน้ำเราก็อยากถ่ายน้ำเสร็จก็ ให้อาหารเติมอาหารนะอยู่ในนั้นประมาณยี่สิบกว่าวันนะครับ แล้วก็ถึงอ่าลงวัยลงลงเกาะ ช่วงช่วงแรกเขาว่ายนะฮะว่ายอยู่ในถัง แล้ววัยลงเกาะนี่เราก็มาใส่ย้ายมาใส่ถัง อยู่ในถังสีฟ้าอีกประมาณอ่าสี่สี่สิบกว่าวันเหมือนกัน นะครับ ตัวนี้ก็ประมาณมิลสองมิลนี่มองเห็นแล้วครับมิลหนึ่งก็มีประมาณทักห้าสิบวันก็มองเห็นตัวละวัยลงเกาะเนี่ยเริ่มเริ่มมีลิ้นออกมาเริ่มมีขาครับ
อ่า
เริ่ม ให้อาหารรอจนกว่าสามมิล แล้วถึงจะเอาลงบ่อดิน ทะเล เพราะในทะเลจะโตไวกว่า นี่เพราะว่าคือเนี่ยวัยสามมิลเนี่ยเขากินค่าอาหารเยอะกินกินอาหารเยอะ ในธรรมชาติก็จะดีกว่า ถ้าลงบ่อดินในแหล่งธรรมชาติเนี่ยใช้เวลาแค่ประมาณทั้งสองเดือนหรือเดือนกว่าก็จะเป็นหอยรุ่นประมาณทักเนี่ยนะ อ่าสามพันตัว เนี่ยแค่ขอบเนี่ย ชุดนี้ชุดนี้ก็ได้มาประมาณสามพันตัว สามพันตัวโล เป็นแหล่งเอ้เป็นเป็นที่ที่บ่อจะเอาขึ้นมาเลี้ยงนะครับ ส่วนใหญ่แล้ว ถ้าถ้าถ้าจะให้ดี มันก็จะเอารุ่นนี้ รุ่นนี้ก็ประมาณสองร้อยกว่าตัวสามร้อยตัวครับ ใช้เวลาประมาณห้าเดือน สี่เดือนถึงห้าหอยประมาณแปดสิบตัวโล ครับ ตอนนี้โลอันนี้ราคาตอนนี้ก็ร้อยแปดสิบบาท พอเพราะต้นทุนสูงในการเพาะลูกพันธุ์ก็คือการสร้างโรงเรือนการทำไอ้อะไรพวกนี้อุปกรณ์ต่างๆนะครับ ของความรู้ที่เราจะได้มาจากตรงนี้มัน มันมีต้นทุนอยู่แล้ว นะว่าว่าอะไรทำตรงนี้สำเร็จ ขนาดตรงเนี้ย มีอ่ามีมีทางสสวกเนี่ยอ่าเสนออ่าสนับสนุนทุนนะการอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยเข้ามาช่วยนะครับ แค่เรามีโรงเรือนใครก็ช่วยช่วยอุปกรณ์แล้ว ยังยังเยอะเรือเนี่ยผมปลูกเป็นล้านถ้าอุปกรณ์ที่สร้างมาเนี่ยก็ประมาณอ่าห้าหกแสนนะครับ ที่รู้สาเหตุว่าเออมันจะมีสาเหตุหลายๆปัจจัยนะครับว่าอ่าไม่ว่าน้ำเค็มไปนะ อาหารไม่พอหรือการจับลูกในวัยไหนที่จะต้องปรับน้ำอย่างไร นะครับ แต่พอเฟสที่สองเนี่ยเราก็เริ่มรู้เริ่มรู้แล้วเริ่มปัจจัยเริ่มทุนทุนก็เริ่มน้อยลง ทุนที่เพิ่มขึ้นมาจากการทำงาน ทุนเราเพิ่มที่ต้นทุนเราสูงหรือเพิ่มขึ้นมันมันมาจากเรายังขาดประสบการณ์นะครับแต่ประสบการณ์ที่เราเริ่มเริ่มรู้เริ่มมากขึ้นต้นทุนมันก็จะลดลง ขั้นตอนการทำงานก็ลดลง นะครับ นั่นคือคือต้นทุนที่ผมบอก นะครับ ส่วนไอ้เรื่องปัจจัยที่จะซื้ออุปกรณ์มาแค่หนเดียว หนเดียวกันเราทำได้ตลอดไป นะครับสำคัญที่สุดว่าอ่าพอพอเราเป็นเป็น pattern ดีๆแล้วเนี่ย มันทำให้อ่ารูปแบบการทำงานมันก็เข้าระบบ นะครับ มันก็อยู่ที่ว่ามีคนสนใจที่จะทำต่อไหมหรือจะมาต่อยอดจากเรา ต่อยอดหมายถึงว่าอ่าอย่างที่ผมบอกว่าอ่าเราต้องเป็นที่เพาะ อ่าใครจะรับไปอนุบาลต่อ อ่าเป็นช่วงๆ
อืม
อ่าอ่าจากเป็นลูกเล็กแล้วก็ไออนุบาลเป็นลูกหอยที่อ่าพร้อมพร้อมปล่อยพร้อมปล่อยบ่ออะไรอย่างเงี้ยครับ ที่ยังยังใช่ไหม ยังมีคำถามอยู่อ่ะ
อืม
มันยังมีคำถามในสำหรับการทำงานอยู่หลายตัวมันเค็มไปไหมจืดไหมมันความเค็มมันได้ไหมมีการเปรียบเทียบกันระหว่างอ่าคลองวานกับเราเพราะจะมีการเพาะควบคู่ เพราะเราไปอ่ารับการถ่ายทอดจากคลองวานมา
อ่า
ศูนย์ประมงวิจัยที่คลองวานใช่ไหมครับอ่าทางนู้นเขาก็อ่าเพาะส่วนหนึ่ง เราก็เพาะส่วนหนึ่งแล้วมาเปรียบเทียบอ้าวเมื่อคุณภาพยังไม่ใกล้เคียงของเราเขายังโตไวกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันก็มาเปรียบเทียบการการทำงานว่าต่างกันอะไรกันเลยทำให้รู้ว่ามันมีอะไรที่มันไม่ตรงกัน มันไม่เกิดเพราะว่าภูมิฐานเราคิดว่าที่เนี่ยมันเป็นต้น ต้นกำเนิดของหอยมันเคยโตดีเอ๊ะมันเคยเกิดแต่มันใช่ไหมอ่ะแต่ไอ้นู่นไม่เคยเกิดเลยมันมันทำน้ำเองอ่ะแต่ก็เพาะได้อย่างเงี้ย อ่าแล้วโตไวกว่าเพราะอะไรต้นก็คือว่าเอ่ออาหารของแพลงก์ตอน มันใช่ด้วยไหม อ่ามามาที่ต่างกันว่าเอออย่างผู้ผู้หญิงที่สมบูรณ์ที่เป็นแม่พันธุ์เนี่ย ต้องต้องบำรุงยังไง ไอ้ที่บำรุง บำรุงโดยอาหารที่สมบูรณ์ กับไออาหารที่เหมือนกับหอยเนี่ยอาหารที่เราให้แพลงก์ตอนกิน กับเอาแพลงก์ตอนไปให้เขากินแต่ถ้าแพลงก์ตอนมันไม่สมบูรณ์ล่ะ
อืม
อะไรอย่างเงี้ยอาหารที่เอามาให้เขากินเนี่ยไม่สมบูรณ์ อ่าหอยมันก็ไม่สมบูรณ์ตามมันก็มีปัจจัย ทำลูกนี้ชุดหนึ่งชุดหนึ่งก็ใช้เวลาเป็นปีละ
อืม
ต่อชุดถึงจะรู้ว่าเอ้ยผลที่เราเลี้ยงมาเป็นยังไงเป็นชุดแรกเอง
นี่ชุดแรก
ทำได้แค่เพราะว่าได้แค่เพราะว่าแค่แค่แค่เพาะออกเอาแค่ไหนยังไม่รู้จะรอดแค่ไหน ยังไม่ยังไม่จบ ก็เป็นตัวละ อ่าอันนี้เราต้องเพิ่มละเพิ่มเปอร์เซ็นต์รอด
อืม
เพิ่มเปอร์เซ็นต์รอดเสร็จเพิ่มเปอร์เซ็นต์การโต
อืม
แล้วไปปล่อยบ่อดินจะผ่านไหม ถามว่าถ้าเกิดเราหลงตัวว่าอุ้ยเราเพาะได้แล้วเราจบไม่ใช่ครับยังครับ เราต้องปล่อยเขาเดิน
อืม
สภาพน้ำในบ่ออนุบาล
อืม
มันอนามัยมากนะ
อืม
ไม่ติดเชื้อไม่มีเชื้อเลยเลยนะ
อืมครับนี่
แต่พอลงบ่อดินเนี่ยธรรมชาติเนี่ยมันมีอะไรมั่งอะมันมันต้องผ่านเหมือนกับเด็กที่อยู่ในตู้อบถามแล้วก็มีเป้าหมายให้ชัดเจน
อืม อืม
ถ้าเราไม่มีเป้าหมายไม่มีโจทย์ เพราะเพาะได้คงจบถือว่าจบแล้ว
อืม
เราต้องการงานวิจัยเราต้องการงานอาชีพของเราจริงๆ เนี่ยโอ้โหน่ากลัวว่าจะล้นตลาดแต่พอไปกันมาไม่พอขาย เพราะในช่วงระยะเวลาที่เริ่มต้นมาถึงจับ จับขายใช้เวลาเกือบปีเนี่ยเดี๋ยวก็ฝนตกเดี๋ยวก็น้ำท่วมเดี๋ยวก็แดดร้อน สารพัดปัญหาเหลือจะไม่เท่าไหร่อะครับถ้าหอยใหญ่อันอย่างเงี้ย ครับแยกไซส์เลยฮะอันเงี้ยสามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยเนี่ยเนี่ยพวกเนี้ยทั้งนั้นแหละ อ่าหัวเฉลี่ยแล้วตั้งแต่สองร้อยแปดสิบขึ้นไปถึงสามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยเนี่ยแต่มันมีไม่มาก
อืม
ถามว่าเป็นผมผมให้กินไหมเนี่ยผมไม่นิยมให้กินหรอก มันไม่มันเนื้อมันน้อยแล้วเรื่องแพงเขาไม่มีของหายากหอยหลงอ่ะเออก็คิดว่าสามปีอะนะพรีเมียม นะครับคุณเราเราพยายามที่จะไปถ่ายไปให้ถึงตรงนั้น ว่าหอยเราเนี่ยเลี้ยงเองเพาะเอง แล้วก็สามารถที่จะอ่าไม่ต้องกลัวคนที่ไม่ค่อยกินหอยแครงเพราะกลัวสารหนักกลัวพยาธิกลัวอะไรพวกนี้แต่กรณีนี้ถ้าเราเลี้ยงในระบบของเรา เพราะน้ำเราไม่เอาเข้า นะใช้ระบบปิดแต่ไม่ใช่ว่าน้ำปิดน้ำเน่ามาให้เลี้ยงไม่ใช่นะครับที่นี่มีการใช้จุลินทรีย์บำบัดมีการระบบสร้างระบบนิเวศเนี่ยน้ำไม่มีไม่มีอะไรเสียน้ำสวยน้ำสะอาดนะครับมีการตรวจคุณภาพน้ำ นะฮะเพราะผมเองก็ทำงานเรื่องสิ่งแวดล้อมอยู่แล้วนะครับน้ำที่คลองคดเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกคลองคด ต้องดี นะฮะระบบนิเวศเป็นยังไงเดินเรื่องจนพัฒนาประสานกับหน่วยงานประสานกับชลประทานควรจะปล่อยน้ำเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่จนทำให้เกิดห่วงโซ่อาหารมีแพลงก์ตอนเยอะ